ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจันจากช่องรายการดวงพยากรณ์วันนี้นะคะ จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 12 ราศีเกิดนะคะ ประจำวันที่ 16 มีนาคม ถึง 31 มีนาคม ปี 2567 นะคะ ติดตามรับฟังได้นะคะว่าดวงชะตาเรื่องการงาน การเงินความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคม มีทิศทางอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับราศีแรกนะคะ ก็เป็นลำดับของท่านที่เกิดราศีมังกรค่ะเกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 13 กุมภาพันธ์ก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันอาจารย์สับไพ่9ครั้งนะคะ เลือกไพ่12 ใบตามตำแหน่ง 12 ภพจักรราศีนะคะถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นก็เลือกไพ่12 ใบค่ะคำทำนายนี้นะคะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีมังกรท่านใด หากว่าท่านใดที่รับฟังอยู่นะคะ แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัวเจาะเรื่องของคำถามแนวทางต่างๆ เป็นการรู้ดวงตัวเองล่วงหน้าตามจักรราศีตามรอบอายุของตนเองนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการปรับเปลี่ยนในเรื่องต่างๆ ให้มีทิศทางที่ลงตัวและดีชัดเจนขึ้นนะคะ ท่านใดที่สนใจเลยนะคะ ในการทราบดวงตัวเองล่วงหน้าสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างใต้คลิปนี้นะคะ รวมทั้งท่านที่มีความสนใจในการอ่านไพ่ยิปซีเนาะเราฟังมานานนะคะ เราก็ต้องการรู้ว่าในแต่ละหน้าไพ่มีความหมายอย่างไร และมีเทคนิคในการแปลอย่างไร อาจารย์นะคะ ใช้เทคนิคเรื่องของการทำนายที่เป็นพลังบวก ให้คำแนะนำให้แนวทางผ่านไพ่ท่านใดที่ต้องการเทคนิคการทำนายของอาจารย์นะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ค่ะนะคะคุณไม่มีพื้นฐานคุณก็เรียนรู้ได้เพราะจะปูพื้นฐานของคุณให้ตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามเข้ามานะคะ ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ เริ่มต้นจากเดี๋ยวนะอาจารย์ขอเก็บไพ่ก่อน ชาวราศีมังกรเนาะอาจารย์จะเรียงไพ่นะคะ แถวบน 6 แถวล่าง 6 ค่ะ ชาวราศีมังกรคะต้องบอกก่อนเนาะเข้าใจตัวเองก่อนนะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นคนธาตุดิน ดินเนี่ยมีความหนักแน่นมั่นคงสุขุมรอบคอบใจเย็นนะคะ นี่คือลักษณะของดินทำอะไรก็จะดูมีความแบบชัดเจนมั่นใจ แต่ความเป็นไพ่ประจำราศีสิคะไพ่ประจำราศีของชาวราศีมังกรคือไพ่ The Devil เพราะฉะนั้นเนี่ยบทจะนิ่งก็นิ่งนะ แต่บทจะใจร้อนเนี่ยใครก็ห้ามไม่อยู่ หรือเป็นคนที่ล็อกสเปคอะไรแล้วก็จะหาทุกวิธีการมาลงมือทำสิ่งนั้น เพื่อให้พบความสำเร็จนะคะ ตามที่ตัวเองต้องการ เพราะฉะนั้นก็เป็นคนที่โฟกัสแรงเป็นคนที่จริงจังตั้งใจทุ่มเทหรือเป็นคนที่มีเซนส์ประสาทสัมผัสพิเศษนั่นเองค่ะ นี่คือความเป็นมังกรเลยนะ และนี่คือตัวตนหน้าไพ่ของคุณค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคมเราเริ่มต้นจากตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่1ถึง6ค่ะเป็นการเรียงตามจากราศีเนาะและนี่ภพที่7ถึงภพที่12เราเรียนรู้ไปร่วมกันนะคะกับการอ่านหน้าไพ่แบบนี้นะ เริ่มต้นจากใบแรกค่ะใบแรกตัวตนของคุณเห็นไหมคะเป็นไพ่อะไรนี่คือไพ่ราชินีพระจันทร์ค่ะพระจันทร์ครึ่งพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวพระจันทร์เต็มใบนะคะแล้วก็มีเสาสีขาวเสาสีดำชุดก็ดูเป็นคลื่นหรือผ้าคลุมด้านหลังก็มองเห็นคลื่นนั่นหมายถึงช่วงครึ่งด้านหลังค่ะคุณจะมีในเรื่องของอารมณ์ที่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่มีความสับสนวุ่นวายใจตัดสินใจอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างหนึ่งหรืออารมณ์แปรปรวนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการทะเลาะความคิดตัวเองนะคือมันไม่ชัดเจนมันมีการแปรปรวนมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอารมณ์ไม่นิ่งไม่เสถียรไม่ชัดเจนไม่มั่นคงดูวุ่นวายใจอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำว่าทิศทางไอ้วุ่นวายใจมันคือเรื่องอะไรกันบ้างตำแหน่งเรื่องการงานหรือการกระทำเป็นไพ่สามเหรียญลักษณะของไพ่สามเหรียญเนี่ยเหมือนคนพูดคุยกันเป็นการประชุมเป็นการหารือเป็นการวางแผนคุณอาจจะอยู่ในช่วงการเตรียมการอะไรบางอย่างเพื่อหาวิธีการต่างๆในการลงมือทำให้มันชัดเจนมากขึ้นมีการปรึกษาผู้รู้ก็ได้ค่ะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งพันธุเป็นตำแหน่งของพ่อแม่ญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางก็ได้เรียกได้ว่ากำลังขอคำปรึกษากำลังหาแนวทางกำลังปรึกกำลังพูดคุยกำลังขอคำแนะนำต่างๆจากคนใกล้ตัวหรือคนที่เราไว้วางใจสมัครงานติดต่องานก็ดูวุ่นวายใจว่าเอ๊ะจะตัดสินใจยังไงดีจะทำที่นี่หรือจะทำที่นั่นหรือจะแบบทำงานประจำหรือทำงานส่วนตัวดีหรือจะทำควบคู่กันไปเอาเป็นว่าคือมันมีความวุ่นวายใจในการตัดสินใจละกันแล้วก็กำลังปรึกษาคนผู้รู้ต่างๆว่าเราควรทำอย่างไรยังไม่ค่อยใช่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะยังไม่ได้ข้อสรุป5เหรียญมันเหมือนครึ่งครึ่งกลางๆอาจารย์ว่าคือมันเหมือนก็ต้องประคับประคองไปก่อนในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยค่ะอาจจะต้องทำควบคู่กันไปหรือเปล่าอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะเพราะบางครั้งสิ่งที่ทำอะค่ะมันมีความมันก็เจอปัญหาอุปสรรครอบด้านไอ้ตรงนั้นก็ยังไม่ชัดเจนตรงนี้ก็ยังไม่เคลียร์เพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการงานหรือการกระทำต่างๆที่เรากำลังคิดกำลังตัดสินใจกำลังวางแผนมิฉะนั้นจะตัดสินใจอะไรไปโดยที่เรามีความรู้ไม่มากพอจะเกิดความอึดอัดใจกับเรื่องนั้นๆได้เพราะฉะนั้นค่อยๆปรับแก้ไปทีละเรื่องทีละขั้นทีละตอนนะคะจะทำให้ทิศทางการงานของเรานั้นมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเปิดใจเรียนรู้หาวิธีการต่างๆเรียนรู้เพิ่มเติมลงมือทำจัดการแก้ไขปัญหาทีละอย่างแบบเป็นขั้นเป็นตอนค่ะนะถึงจะผ่านไปได้ปลายปลายเดือนอาจจะมีความลงตัวได้มากขึ้นค่ะเรื่องของการเงินค่ะรายรับเป็นได้เป็น2ถ้วยช่วงนี้การเงินยังไม่ค่อยสะพัดแต่จะมีรายรับจากคนใกล้ตัวคนรักหรือคนที่เราไว้วางใจหรือคนที่รักเราเอ็นดูเรามีใครเข้ามา support คุณเข้ามาช่วยเหลือคุณอุปถัมภ์คุณ ให้พูดได้เหมือนกับเป็นคอยดูแลคุณก็ได้นะคะมีใครบางคนหยิบยื่นความช่วยเหลือด้านการเงินรายรับรายได้เรามาจากคนใกล้ตัวคนรักคนที่เราไว้วางใจหรือคนใกล้ตัวนะคะคุณจะมีช่องทางการเงินมาแบบนั้นนะหรือจะอึดอัดอะไรบางอย่างมีการรายจ่ายบางอย่างเกิดขึ้นนะรอบคอบเรื่องการเงินหน่อยละกันนะคะคิดจะลงทุนทำอะไรช่วงนี้เหมือนต้องนิ่งๆไปก่อนค่ะการเงินไม่ค่อยโดดเด่นนะเงินมีเข้ามาแต่มันมาไม่ได้แบบลื่นไหลและมันมาจากการทำบางสิ่งบางอย่างหรือเป็นรายรับที่บางทีบอกที่มาที่ไปไม่ได้เป็นการเงินที่มันเหมือนกับต้องปกปิดต้องซ่อนเร้นเอาไว้เป็นมีใครบางคนมาอุปถัมภ์ support เราแล้วก็ยังแบบ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ยังไม่ค่อยมั่นคงเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินรอบคอบใช้จ่ายระมัดระวังในสิ่งที่จำเป็นก่อนแต่ก็มีเข้ามานะให้คุณใช้จ่ายอยู่นะคะเติมเต็มความสุขได้แต่ก็อย่าใช้จ่ายเพลินตัวละกันนะคะหลีกเลี่ยงการลงทุนในทุกรูปแบบเนาะวางแผนได้มาเตรียมการแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปไงงั้นยังไม่เหมาะในการที่คุณจะดำเนินการทำสิ่งใดหาความรู้เตรียมความพร้อมทุกอย่างให้เตรียมความพร้อมให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยตัดสินใจในช่วงปลายเดือนอาจจะลงตัวได้ทั้งเรื่องการงานและการเงินความรักล่ะคะคนมีคู่เป็นไพ่ราชินีไม้เท้าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการให้คำแนะนำช่วยหรือปรึกษาพูดคุยกันมีการขอคำแนะนำมีการพูดคุยกันมากเป็นพิเศษหรือจะมีอะไรบางอย่างที่คุณได้เริ่มต้นลงมือในเรื่องของความคิดแนวทางปรึกษาหารือเรียกได้ว่าช่วงนี้คนรักคนใกล้ตัวเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้สำหรับเราพูดคุยกันเยอะมากขึ้นหรือเข้าใจกันมากขึ้นค่ะคนโสดพบใครบางคนมาอุปถัมภ์ support หรือคอยช่วยเหลือหรือคอยแนะนำอุปถัมภ์คุณน่ะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินคนโสดจะพบคนถูกใจและเข้ามา support ด้านการเงินค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังและ สุขภาพร่างกายเนาะสิ่งต้องระวังค่ะอาจารย์ว่าเป็นเรื่องของ ใจเราวุ่นวายใจมันวุ่นวายอ่ะกำลังปรับแก้ไขปัญหาบางอย่างอยู่และช่วงนี้เหมือนจริงอะไรบางอย่างที่ดูปกปิดซ่อนเร้นนะระวังเรื่องความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันดูคลุมเครือไม่ได้ตั้งใจตกกระไดพลอยโจรกลายเป็นคนที่สองรองจากคนอื่นในความสัมพันธ์มันมีนะเพราะจะต้องชัดเจนพูดคุยกับคนรักให้มากขึ้นจะมีเรื่องการเงินอะไรบางอย่างที่เราตั้งเป้าว่าเราต้องได้ตามนั้นตามนี้เราก็จะได้คือพูดง่ายว่า ถ้าต้องการอะไรต้องตั้งเป้าหมายให้ตัวเองหน่อยอาจจะมีความติดขัดอยู่บ้างล่าช้าอยู่บ้างในเรื่องของการเงินแต่สุดท้ายก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องต่างๆรอนิดนึงแล้วกันนะคะในการปรับแก้ไขปลายเดือนทุกอย่างลงตัวแล้วกันทั้งเรื่องการงานการเงินและความรักแล้วกันนะคะและนี่คือดวงชะตาของคุณนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีมังกรในช่วงครึ่งหลังเดือนมีนาคมก็ฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะและกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ